โบทดูผู้หญิงไทยในต่างประเทศนะคะ หลายๆคนเขานั่งรถเมล์นะคะ เดินทางเก่งอะ่ะโบ๊ทเนี่ยนะ เลือกที่จะขับรถนะคะ ตอนมาอเมริกาใหม่ๆเนี่ย ก็นั่งรถเมล์เหมือนกันอยากรู้ไงว่าเป็นยังไง นั่งรถเมล์รถไฟนะ พอได้ใบขับขี่ของอเมริกานะ ขับรถตลอดเลยจ้าสะดวกแบบนี้ สามีโบนะมิสเตอร์เนี่ยมิสเตอร์ปีเตอร์สันเนี่ยนะ เขาไม่เคยนั่งรถเมล์นะจ๊ะชีวิตเขาอะเขาบอกว่าเขาก็ใช้รถมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ พอมิสเตอร์มีโบทเนี่ยแหละมิสเตอร์นั่งรถเมล์จ้า <laughs> ต้องพาเพื่อนนะคะ มีเพื่อนมาด้วย เขามาเรียนภาษาอังกฤษอีกรัฐหนึ่ง ต้องพาเขาไปหัดนั่งรถเมล์รถไฟ นั่นแหละเป็นครั้งแรกๆของมิสเตอร์ตอนที่เรามากันปีแรกๆนะคะ ปี สองพันเก้า แล้วอยู่มาหลายปีมีอยู่ครั้งหนึ่งรถมิสเตอร์เสียจ้าพอรถเสียก็ลากเข้าอู่ พอลากเข้าอู่เสร็จปุ๊บ he ก็อยากจะลองนั่งรถเมล์ไง he ก็นั่งรถเมล์เลยก็โทรมาถามว่า ต้องจ่ายค่ารถเมล์ยังไง ต้องกดออดยังไงไอ้เรื่องจ่ายค่ารถเมล์เนี่ยเขาก็ให้ไปเกินๆเพราะบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีเงินไม่พอเนี่ยเขาไม่มีทอนให้นะ เขาจะเอาไปเลย he ก็ไม่เป็นไร he ก็จ่ายเกินไปนิดหน่อย แต่ไอ้เรื่องลงเนี่ยเขาไม่มีปุ่มเขามีเป็นเชือก เชือกให้ดึง แล้วหน้าบ้านเนี่ยมันมีป้ายรถเมล์สองป้าย ป้ายแรกใกล้บ้าน อีกป้ายหนึ่งไกลหน่อย คือเดินอะเดินไกลกับเดินใกล้ผมบอกว่าถ้าอยู่จะลงอยู่ต้องยืนนะ แล้วยืนต้องดึงเชือกด้วยนะ มิสเตอร์ก็โอเคโอเค ปรากฏว่ามิสเตอร์เดินกลับมาเหงื่อท่วมตัวเลย เหมือนไปวิ่งมา ผมถามว่า เอ้าทำไม you เหงื่อท่วมตัวอย่างเงี้ย you วิ่งมาเหรอเขาบอกเปล่า I ลงป้ายรถเมล์ไกลบอกอ้าวแล้วทำไมไปลงที่ไกลอะ ก็ I เห็นป้ายรถเมล์ใกล้ที่ you บอกแล้ว I ก็ยืนแล้ว I ก็นึกว่าคนขับจะจอดไง No จ้ะ no คนขับไม่จอดจ้ะคนขับจะจอดต่อเมื่อคุณดึงจ้ะ <laughs> He ก็เลยบอกว่า I รีบดึงเชือกเลยอะเขาก็เลยจอดให้ที่ป้ายไกล